สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า HEART OBBY นะคะ ก็อย่างนี้เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้คุณแม่ด้วย และอย่าลืมชวนเพื่อนมากดติดตามช่อง GamexCaster ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า HEART OBBY ที่นี่เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าดูแล้วนี่ก็คือสวยมากเลย มีตุ๊กตงตุ๊กตาหมีด้วยนะคะ แล้วก็มีหัวใจด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย <coughs> โอ้ย ข้างล่างเป็นเหวแห่งความรักนะคะ โอ้ย แม่ลงไปเหวแห่งความรักก่อนเลยเหรอ โอเคนะคะ เดี๋ยวโดดใหม่เนาะ เล่นด้วยได้ครับ จอยเข้ามาเลย โอเค อืม ไม่มีเสียงเพลงใช่ไหม โอเค ถ้าไม่มีเสียงเพลงได้อยู่นะคะ อืม แบบนี้ห้ามชนกันนะคะ เด็กๆ ต้องเดิน ห้ามเบียดกันเลย โอ้ อันนี้จดหมายรักเนาะ จดหมายรัก เป็นสะพานรักให้เรานะคะ โอ้ ด่านนี้ค่อนข้างน่ารักเนาะ ว้าว ก็ไม่เยอะมากนะคะ พอเล่นได้นะคะ เด็กๆ คนไหนที่อยากผ่อนคลายนะคะ ก็มาเล่นได้เลยที่นี่ โอ้ หัวใจเรืองแสง อุ้ย เอ้า หัวใจมันหลอกเรา ทำไมเขาหลอกเราแบบนั้นล่ะ เอ้า หัวใจเขาหลอกเรานะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ถึงเขาจะหลอกเราเราก็รักเขา โอเค เราปีนต่อเลยนะคะ โอ๊ย อะไรเนี่ย โอ้โห แม่ว่าเริ่มยากแล้วล่ะ ดูทรง เริ่มยากแล้วล่ะ โอ้ย มันมีวิธีโดดอยู่นะคะ เวลาเราโดดที่แคบเนี่ย อย่างเงี้ย เขาจะมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็โดดให้มันเป็นขั้นอย่างเงี้ย ให้มันเป็นแนว ให้มันเป็นแนวนอนจ้ะ จอยมาเลยเลยค่ะ กดจอยที่ ที่ ที่ ที่นี่ ที่หน้าเกมมาได้เลย สวัสดีค่ะ แพนเค้ก โอ้ทำไมมันยากจัง เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ย แสดงว่าไอไอตัวสีชมพูที่มันอยู่ข้างใต้เนี่ย มันน่าจะไม่ได้อะไรนะคะ มันมีแค่แผ่นไม้เฉยๆที่สามารถโดนได้แต่อันอื่นก็คือโอ้ยากอ่ะอันเนี้ย อืม ต้องโดดเฉียงๆอย่างเงี้ยแหละ น่ะ หล่นเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใหม่กันดีกว่านะคะ เริ่มต้นใหม่เท่ากับ โอเค control ยากมากเลยนะ เพราะว่าที่มันเล็กนะคะ โอ้น้ำหวานรอแม่แล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อเกือบไม่รอด อันนี้หัวใจใหญ่นะคะ โอเค มีหัวใจชมพูแล้วก็หัวใจแดง โอเค เอาเอาเกือบหล่น อืม อันนี้ง่ายอยู่นะคะ เป็นหัวใจ อุ้ย หัวใจเป็นสีมะ จากสีขาว สีชมพูเป็นสีขาว ใช่ไหม อันนี้เราต้องหลบหัวใจเหรอ อืม โอ้ย เกือบชน เอ้า หัวใจบาดเจ็บ อืม ยากอยู่นะเนี่ย อันเนี้ย ห้ามโดนสีแดงๆนะยากอยู่ เอ้ย ด่านนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเนาะ อันนี้ก็สเต็ปนี้เลยค่ะ อืม มันไกลเกินเนาะ ทำผิด แต่ว่าโดดแบบง่ายๆอย่างนี้เลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอยู่ข้างบนหน้าแม่ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วใครจะไปเล่นได้วะอันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ไม่ได้ ต้องโดดอย่างเดียวเด็กๆ ยากค่ะ แม่ว่าปล่อยใจไม่ได้แล้วด่านเนี้ย โดดผิดขิดเลยค่ะ ต้องโดดอย่างงี้ปะ หล่อจ๋า ง่ายเนาะ ง่ายเลย เอ้า อันสุดท้ายอะ โธ่ ตายเลย ใครแกล้งแม่วะ น้ำหวานอย่าแกล้งแม่นะลูกมันยากนะคะ คลิปมันจะนานนะลูกแม่ถ่ายคลิปอยู่ มันยากนะคะลูก เอาแล้วมันหายไปไหนสองขั้นวะ เออ มันหายไปไหนสองขั้นน่ะ เราเดินได้ไหม เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวแม่ลองโดดก่อน มันไม่ได้ มันต้องโดด ไม่ได้ แม่เดินไม่ได้ลูก แม่ลองแล้ว มันเดินไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวลองเอาใหม่ เดี๋ยวลองโดดสามขั้นดู โอเค อืม เนี่ยน้ำหวานน่ะ แม่บอกว่าอย่ากวนไง มันทำไม่ได้ลูก แม่บอกไปแล้วว่ามันทำไม่ได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ค่ะ เนี่ยต้องโดดสามขั้นอย่างเดียวอันเนี้ย แล้วดูมันทำ โอ้ยด่านหัวใจ ไม่ มันไม่ได้ สำหรับแม่มันไม่ได้ลูก มันบางเกิน มันซอยบางอ่ะ หัวใจอ่ะ แล้วมันห้ามชนกันด้วยประเด็นน่ะ มันห้ามชนกันเลย เนี่ยมันบางเกิน มันทำบางเกินหัวใจอ่ะ อืม แม้ว่าด่านนี้ปล่อยใจไม่ได้แล้ว เครียดเหมือนเดิม อืม อันนี้อะไรอีกเนี่ย เหมือนง่าย โอ้ย ด่านง่ายก็ง่ายแบบใจหาย ด่านยากก็ยากแบบ นะ อันนี้อะไรเนี่ย อืม ขึ้นไปบนแกนหัวใจเหรอ โอ้โห สูงมาก ไม่อยากเล่นมิมิกภาคสองอ่ะ มิมิกภาคสอง ไปหาเกมผีเล่นดีกว่า โอ้ยมันโคงเคงอ่ะน้ำหวาน มันโคงเคงนะลูก เอา ได้ได้ได้เล่นจบเล่นเกมผีกันค่ะ มันโคงเคงเนาะอันนู้นน่ะ ระวังเด้อ ยากอยู่นะคะเด็กๆ ท้าทายอยู่ จะว่า จะว่ายากก็ยากอยู่ ท้าทายด้วย ต้องมีแบบว่าต้อง ต้องผ่อนใจลง ต้องผ่อนใจลงนิดนึง จอยเข้ามาเลยครับ น้อง ต้องผ่อนใจนิดนึงเนอะ ด่านง่ายแต่ทำไมแม่เล่นยากวะอันเนี้ย ง่ายสุดแล้วนะ ห้ามโดนตรงกลางปะเนี่ย นั่นว่าแล้วเห็นไหม มันหลอกเรานะคะ แมงมุมไอจะขี้ยุบให้แหลก แหลกเลยนะคะ อืม ต้องเดินอย่างนี้สินะ แมงมุมตัวน้อยแม่ก็คือ ยากมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ หืม อย่างนี้เหรอ โอ้ หาทำเนาะ โอ้โห อ๋อ มันจะมีแกนให้อยู่ โอเค ใกล้ถึงยังเนี่ย ใกล้จบยัง โอ้โห แอบปาดน้ำตาในตอนสุดท้ายเลยนะคะ หัวใจเริ่มแหลกสลายแล้วนะ อืม เดี๋ยวรอเน็ตแป๊บนึง โอเค อันนี้คืออะไรอีก อบบี้ที่แม่สร้างนี่ดูง่ายไปเลยนะ อันนี้คือยากมาก หัวใจปิด ไปนิดนึงนะคะ โอ้โห แสงเลเซอร์ ทุ่มทุนสร้างแสงเลเซอร์มาน้ำหวานอยู่ไหนอะแม่ลืมเลย โดดเพลินจนลืมลูกเลยนะคะ อยู่ไหนน้ำหวาน มันไม่ยากนะลูก มาเลย เดี๋ยวนะแล้วเราจะโดดขึ้นยังไงเนี่ย หืม จอยยังไง เออ ก็จอยมาสิ ที่ GamexCaster เดี๋ยวอันนี้จะโดดยังไงอ่ะ โอ้แม่งงว่ะ ปริศนาดาวินชียังไม่ยากขนาดนี้นะคะ น่ะ หล่น แล้วตายนานด้วยนะประเด็น ไม่ได้ตายแป๊บเดียว ตายนานด้วย ถ้าเราโดดขึ้นอันนี้ได้เราก็ไปทางนู้นได้ อืม มันต้องทำยังไงก็ได้ มันจะโดดขึ้นยังไง อุ้ยโดด มันโดดขึ้นได้นะคะ แต่ว่ามันไปไม่ได้ มัน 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 มันใจ มันใจ อันนี้ไปหน่อย เอาใหม่ แอบยากอยู่เด้อ HEART OBBY อ่ะ เข้ามาทำใจนิดนึงเด้อ เอาทำไมน้ำหวานโดดได้อ่ะ ทำไมน้ำหวานโดดตั้งไกลได้ ทำไมแม่โดดไกลไม่ได้อ่ะ น้ำหวานโปปะเนี่ย น่าน้ำหวานโดดได้อ่ะ อืม อืม มันควรจะทำหัวใจต่ำลงมากว่านี้นิดนึงนะคะ อืม ยากแบบโดยใช้เหตุ จริงๆนะมันยากแบบโดยใช้เหตุอะ ตัวแม่กระโดดไม่สึกถึงไง เพราะว่าอ่ะหลักๆนะแม่ว่านะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าแม่ตัวเล็ก แม่ทำตัวเล็กมา มันก็เลยโดดยาก เข้าใจไหมคะ เออ มันโดดยากเพราะว่าแม่ทำตัวเล็กมา ถ้าทำตัวใหญ่มาน่าจะไม่โดดเล็ก ดูดิแม่ตัวเล็กนิดเดียวเอง เห็นไหม มันก็เลยเป็นปัญหา เออ มันเป็นปัญหาเลย ข้อดีคือเวลาเล่นเกมผีอะมันแอบมิดไง พวกแอบซ่อนเนี้ยหลบมิด แต่ว่าปัญหาคือถ้าเล่นเกมที่มันโดดๆ obby obby อย่างเงี้ยมันโดดยาก เดี๋ยวแม่ซ้อมกระโดดก่อน โอ้ย เราสู้นะคะ เราสู้ เราสู้ อืม โดดยากอะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมนะคะ ปิดแมสปิดเมิร์ดหน่อยนะลูกนะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ หรือว่าเราไปโดดไปทางนู้นนี่วะ แต่ตัวนี้ใกล้สุดนะ อึ๊บ เอา ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะคะ ตากพุงตากผ้าก็ตากในบ้านนะลูกนะ จะถึงแล้วเมื่อกี้ โอ้ย หน้าจอ OBBY แม่กระโดดจนจะเป็นหลุมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย กดหน้าจอแรง แต่มันต้องได้แหละ เอาใหม่ โอ้ย ต้องทำได้ สู้ๆ บอกตัวเองแบบนั้น มันมีทางเดียวอ่ะ คือเราต้องโดดชน แม่ว่าแม่ไปไม่ได้น้ำหวาน แม่ไม่มีทางไปเลยนะคะ โดดฝั่งนี้ก็ไม่ได้ ฝั่งนี้มันก็ไกล อืม เนี่ยดูความสูงของแม่กับที่โดดดิ มันเป็นไปไม่ได้หรอก หรือว่าเราต้องชาร์จ น่ะ เห็นไหมแม่ไปไม่ได้แล้วน้ำหวาน เมื่อกี้มันขึ้นไปได้ มันเป็นปาฏิหาริย์ แต่ว่าประเด็นคือแม่โดดซ้ำ เดี๋ยวลองตั้งสติ โอ้ ตั้งสติได้ว่ะ โอ้ย อีกนิดเดียว โอ้โห อ้า น้ำมัน ผ่านแล้ว อุ้ย ยากจริงๆเลย โอ้ย แล้วจะโดดขึ้นยังไงเนี่ย ตายแล้วแมงมุมติด เอาไงดี <laughs> แม่ไม่มีสติหรอกลูก ผ่านมาได้ อ้าวน้ำหวาน ลง ลงไปหาความรักแล้วเหรอ โดนความรักดูดลงไปแล้วเหรอ โอ้ดูมันทำด่านดิ โอ้ย เหนื่อยจัง เก็บไว้เล่นเองเหอะ ด่านแบบเนี้ย เป็นด่านความรักที่ไม่มีความปราณีและความรักอยู่ในด่านเลยนะคะ เป็นด่านที่มีหัวใจแต่ไร้หัวใจ อืม สัญญาณเน็ตก็คือสู่ขีดมาก อืม อีกแล้ว โอ้ย ความรักหลอก นั่น <laughs> น้ำหวานก็โดนหลอกเหมือนแม่เลยนะคะ อย่างนี้แหละ ความรักทำให้เราตาบอด แต่ตาบอดเพราะว่าหล่นค่ะ <laughs> อันนี้เป็นขั้นบันได โอเค โอ้ ข้อเสียของตัวเล็กเหมือนเงี้ยแหละ เล่นยาก ด่านมันทำยากก็คือยากยากไปเลยนะคะ ใกล้ถึงแล้วน้ำหวาน อันนี้อะไรอ่ะ อืม เอา ถ้าเด็กๆอยากสนุกก็ลองมาเล่นตามแม่ดูนะคะ ด่านที่แม่เคยเล่นอ่ะไปตามรอยเล่นได้เลย ด่านไหนไม่สนุกแม่ไม่ไปเล่นหรอก ถึงมันจะเครียดแต่มันก็สนุกนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนไปเล่นด้วย มันจะได้แบบเออ มีเรื่องอะไรขำๆได้คุยกันไปคุยกันมานะคะเด็กๆ ชวนเพื่อนมาเล่นด่านตามรอยแม่ได้เลย ทุกด่านที่แม่เล่นสนุกจริงๆ แต่มันจะอมเครียดหน่อย อาจจะอมเครียดเพราะว่าแม่อาจจะเป็นคนแบบซีเรียสนะคะเด็กๆ ทำอะไรก็อยากให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะคะ มันก็เลยเครียด จะสูงไปไหนเนี่ย อืม โอ้โห แล้วหัวใจ รู้ว่าเสี่ยง แต่ก็ต้องขอลองนะคะ โอ้ย ดูดิ ใกล้แล้วนะคะ อีกหลุมนึง อันนี้คืออะไรให้เราลงหลุมเหรอ ฮะ อ๋อ ให้เราลงไปนะคะ โอ้โห แล้วดูด่าน อืม เป็นหัวใจยาวๆนะคะ แม่นึกถึงลูกชิ้นรูปหัวใจเลยนะคะ หิวเลย ลูกชิ้น อ้าว ลูกชิ้นรูปหัวใจนะคะ ที่ขายตามรถขายลูกชิ้นนะคะ ไม้ละห้าบาทสิบบาทเนาะ แต่เมื่อวานนี้แม่ไปกินลูกชิ้นที่สำโรงแล้วนะคะ อิมพีเรียลสำโรง อร่อยมาก ไม้ละสิบบาทเองอยู่ชั้นสี่นะคะ ไปอุดหนุนสองร้านได้เลย มีไก่ทอดด้วยไม้ละสิบบาท อร่อยมาก อืม มันควรจะมีแบบเนี้ยบล็อกอย่างเงี้ยให้เราโดด อันนั้นก็ยากเกิน อันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วทำไมเขาไม่ไปอ่ะ ถ้าพวกแกมันลำบากขนาดนั้น ทำไมพวกแกไม่เดินไปเลย เออ จะเสียเวลานั่งรถไฟเข้าไป เออ เนี่ยก็เดินตรงนี้ก็ได้ เออ พวกแกโดนหลอกแล้ว แมงมุมฉลาดอย่างแม่เขาไม่ขี่ ไอ้นั่นเข้าไปหรอก เขาเดินเลยนะคะ แล้วกำลัง into the river นะคะ ทางมันถี่นะ แต่ถ้าเรามาทำให้มันทางมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็เดินได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแม่ดูอีพวกนั้นก่อน ดูดิ น้ำหวานใจเย็นๆลูก โอ้ยข้างหน้ามีฝนหัวใจด้วย โอ้ยระวังระวังหล่น โอเค จบเกมแล้วนะคะ โอเค โอ้ มีหัวใจด้วย โอเค เดี๋ยวแม่จบคลิป โอ้ ได้เหรียญแล้วนะคะ คุณทำชื่อเสียงล็อบบี้ได้สำเร็จนะคะ <coughs> โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แม่และน้ำหวานด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วย แล้วก็ชวนเพื่อนมากดติดตามช่อง GamexCaster ด้วยนะคะ เกมหน้าแม่จะไปเล่นอะไร อย่าลืมติดตามทางช่อง GamexCaster ด้วยนะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เย้